โปรโมชั่นจำเป็นไหมสำหรับการขายครับ นักขายโดยส่วนใหญ่นักธุรกิจโดยส่วนใหญ่เนี่ยชอบเหลือเกินครับกับการที่จะให้โปรโมชั่นกับลูกค้าโดยเฉพาะถ้าแบรนด์ใหม่นะครับวิธีตั้งราคาง่ายๆครับดูว่าแบรนด์คู่แข่งตั้งเท่าไหร่แล้วก็ตั้งตัดครับหรือว่าทำโปรโมชั่นอยากจะเพิ่มยอดขายก็อัดโปรโมชั่นเข้าไปครับ แล้วโปรโมชั่นจำเป็นไหม คุณลองฟังดูครับ จริงๆแล้วเนี่ยการขายเนี่ยมันเกิดขึ้น มันมี step ทั้งหมด2 step ครับ1ฮะคือการบิวให้มีความอยาก 2 คือการเร่งการตัดสินใจโดยการใช้โปรโมชั่นครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าคุณทำ2โดยคุณไม่ทำ1คุณเปิดการขายโดยการบอกโปรโมชั่นโดยคุณไม่ได้บิวให้เขาอยากก่อน ยอดขายอาจจะเพิ่มครับแต่เพิ่มนิดเดียวครับและถ้าต่อไปเขารู้ว่าคุณจะอัดแต่โปรโมชั่นโปรโมชั่นเขาจะไม่ยอมซื้อราคาเต็มครับคุณจะได้แต่พวกที่มาล่าดิวถูกๆอย่างเดียวครับคุณค่าของสิ่งของของคุณเนี่ยราคาก็จะลดต่ำลงต่ำลงต่ำลงไปคนจะไม่รอวันที่จะซื้อราคาเต็มดังนั้นครับ จงอย่าเริ่มการขายโดยการบอกโปรโมชั่นครับ คุณจงเริ่มการขายโดยการบิวให้เขาอยากอ้าวแล้วบิวให้เขาอยากทำยังไงวิธีการบิวให้เขาอยากก็คือ เข้าไปแก้ปัญหาเขาคุยกับเขาครับจนกระทั่งคุณรู้แล้วว่า pain คืออะไรสิ่งที่เขาต้องการคืออะไรสิ่งที่เขากำลังมองหาคืออะไรหลังจากนั้นเสร็จปั๊บ คุณถึงจะ เร่งการตัดสินใจโดยการใช้โปรโมชั่นครับ ดังนั้นเนี่ยเพื่อตอบคำถามว่าโปรโมชั่นจำเป็นไหม โปรโมชั่นยังไม่จำเป็นถ้าคุณยังบิวให้เขาอยากไม่ได้ครับ ถ้าคุณสนใจสาระความรู้แบบนี้ครับคุณสามารถติดตามที่เพจรู้รอบตอบโจทย์ธุรกิจทุกวันเวลา 7:30 นจะมีคลิปความรู้แบบนี้ครับ3นาที5นาทีส่งตรงถึงคุณทุกวันคุณเชื่อไหมว่ามี หลายธุรกิจมากที่ดูคลิปตอนเช้าทุกวันและธุรกิจดีขึ้นมีนักขายหลายคนมากที่ดูคลิปตอนเช้าทุกวันก่อนไปทำงานแล้วชีวิตดีขึ้นยอดขายเพิ่มมากขึ้นครับงั้นผมขอท้าให้คุณดูคลิปวิดีโอตอนเช้าทุกวันและถ้าคุณต้องการดูย้อนหลังกว่า 600-700 บทเรียนคุณสามารถเข้าไปดูได้ที่ YouTube Channel Coach Bank Supakit ครับและถ้าคุณต้องการให้เจ้าหน้าที่ของผมเนี่ยส่งไลน์ไปเตือนคุณทุกเช้าที่มีคลิปใหม่คุณสามารถแอดไลน์ที่ @banksupakit ครับทุกครั้งที่มีคลิปใหม่เราส่งคลิปตรงไปที่มือถือคุณโดยทันทีครับ